สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบ้านด้านกีฬาฟุตบอลแฟนลูกหนังนะครับมีประเด็นที่เราจะต้องมาคุยกันนะครับวันนี้เจอกันในช่วง ฟันธงใส่สกอร์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดตกค้างช่วงกลางสัปดาห์นี้มี ระเบิดแข่งกันถึงหกคู่ หกสนามนะครับมีทั้งทีมลุ้นแชมป์ลุ้น top four ทีมหนีตาย นะครับไล่เรียงกันตั้งแต่คืนนี้เนี่ยมีหนึ่งคู่นะครับแต่วันคืนวันพุธเข้าเช้าวันพฤหัสเนี่ยมีอีก สี่คู่แล้วก็คืนวันพฤหัสเข้าเช้าวันศุกร์อีกหนึ่งคู่นะครับใครเจอใครบ้างเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันทีละคู่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากไปด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับมีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับมีส่วนประกอบของอาร์บูตินและอะโลเวรานะครับที่ทำให้ผิวของท่านเนี่ยสวยใสกระจ่างเรียบเนียนสม่ำเสมอแล้วก็ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับส้มจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับราคาเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะร่วมเปิดบิลรับโปรโมชั่นกับเรานะครับยี่สิบก้อนจากราคาเต็มห้าร้อยแปดสิบบาทเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าส่งอีกต่างหากที่สำคัญท่านใดที่กำลังมองหางานเสริมกำลังตกงานลงทุนน้อย ก็มีระบบแนะนำรวมถึงจับมือสอนกันเลยทีเดียวนะครับสนใจติดต่อได้เลยครับนี่ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับอ่าส่วนอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะ สนับสนุนแอดมินหรือว่าสนับสนุนช่องพ่ออุ้ม Football Life ครับก็ ช่วย อุดหนุนหรือว่าเอาไปทดลองใช้นะครับเหมาะกับท่านที่กำลังต้องการลดหุ่นต้องการควบคุมอาหารนะครับไม่ต้องการให้น้ำหนักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับนะเพราะว่ามีส่วนผสมของชาสามชนิดเลยนะครับก็คือชายอบามาเตจากอเมริกาใต้มัทฉะของญี่ปุ่นอูหลงของจีนนะครับที่จะช่วย ในเรื่องของเผาผลาญนะครับลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเลือดนะครับก็ทำให้เราเนี่ย หิวหรือว่าไม่ค่อยอยากข้าวนะครับก็ทำให้การควบคุมน้ำหนักเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ราคาก็โปรโมชั่นเช่นกันนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองสองร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าติดต่อหรือว่าซื้อผ่าน พ่ออุ้ม Football Life ครับก็จะเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทฟรีค่าส่งเช่นเดียวกันนะครับเอาสนใจติดต่อมาเลยมีโปรโมชั่นสวยๆฝากเอาไว้อยู่นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับสองผลิตภัณฑ์ที่ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ให้การ ดูแลคุ้มครอง <laughs> ทางช่องมาอย่างดีนะครับอ้าวไปฟันธงใส่สกอร์ไปกันแบบรัวๆไม่ต้องมั่วนิ่มเอ๊ะหรือจะมั่วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเริ่มกันที่คู่เอกคืนนี้นะครับแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีสองเดี๋ยวเราตื่นมาเจอกันนะจ๊ะนะใครที่กินข้าวอาบน้ำนอนหลับทำงานมาแล้วก็รีบพักผ่อนเลยนะครับตีหนึ่งกว่าๆตีหนึ่งครึ่งก็ลุกมาอาบน้ำชงกาแฟกินซะเดี๋ยวมาเชียร์ลิเวอร์พูลกับแมนยูกันนะครับ เจ้าบ้านหงแดงก็แน่นอนครับตอนนี้คะแนนตามหลังแมนซิตี้อยู่หนึ่งแต้มนะครับถ้า เก็บแต้มได้คืนนี้ไม่ว่าจะเสมอหรือชนะนะครับก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับก่อนที่ซิตี้จะลงเล่นในคืนวันพรุ่งนี้เจอกับไบรตัน ส่วนฝั่งของแมนยูผู้มาเยือนก็ต้องบอกว่าระส่ำหนักนะครับเนื่องจากขาดกำลังหลักผู้เล่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นลุคชอที่น่าจะปิดเทอมไปก่อนหน้านั้นนะครับสกอตแม็กโทเมเนราฟาเอลวารานนะครับอาจจะรวมถึงเฟร็ดด้วยแล้วล่าสุดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดอันนี้จากใจเด็กหงนะครับจากใจคนที่เป็นพ่อก็ขอแสดงความเสียใจกับโรนัลโดด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับคุณภรรยาของเขาก็คลอดลูกแฝด เป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะครับแต่ว่าแฝดหญิงเนี่ยรอดแต่แฝดชายเนี่ยไม่รอดนะครับซึ่งโรนัลโดก็ ไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้ด้วยแล้วก็ล่าสุดนะครับทางแมนยูก็แถลงการแล้วนะก็น่าจะไปดูแลเรื่องสภาพจิตใจของคุณภรรยาด้วยที่เสียลูกเล็กไปอันนี้ก็แสดงความดีแสดงความเสียใจนะครับจากแฟนเด็กหงส์แล้วก็ในฐานะแฟนบอลในฐานะบุคคลคนหนึ่งนะครับก็ขอให้ผ่าน พ้นเรื่องร้ายๆนี้ไปนะครับแล้วก็กลับมาสู้กันในเรื่องของเกมกีฬาต่อไปนะครับเพราะนั้นดูเรื่องของขุมกำลังแล้วก็ต้องบอกว่าแมนยูเป็นรองทุกด้าน แต่ครับแต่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 แฟนลิเวอร์พูลห้ามห้ามไปแขวะห้ามไปข่มห้ามไปเหยียด ทีมคู่แข่งทีมนี้เป็นอันขาดนะครับเพราะว่าในอดีตเราก็เคยเห็นกันมาแล้วนะครับในยุคที่ปีศาจแดงรุ่งเรืองเรืองอำนาจนะครับในยุคของดอนเซอร์เล็กเฟอร์กูสันแล้วก็เป็นยุคที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต่ำเตี้ยเรี่ยดินแทบจะไม่มีตู้ประดับเลยนะครับไม่มีถ้วยมาประดับตู้โชว์เลย ก็ยังสามารถที่จะต่อกรแล้วก็สู้กับแมนยูได้อย่างสูสีนะครับแม้ว่าส่วนใหญ่มันจะแพ้ก็ตามเช่นเดียวกันครับในยุคนี้ แมนยูแม้ว่าส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางที่อาจจะไม่ค่อยชนะลิเวอร์พูลนะครับแต่ทุกครั้งที่ทั้ง ลิเวอร์พูลและแมนยูเจอกันไม่ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์ไม่ว่าจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ว่าจะเล่นที่สนามเป็นกลางก็ล้วนแต่เป็นจุดสนใจของแฟนฟุตบอลทั่วโลกเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ เกมกีฬาแต่นี่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของการต่อสู้เรื่องของลูกผู้ชายนะครับผลงานต่างกันราวฟ้ากับเหวในปีนี้แต่ลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้แน่นอนครับ แต่ก็นั่นแหละครับทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยขุมกำลังด้วยความมั่นใจลิเวอร์พูลเข้ารอบชิง เอฟ เอ คัพไปแล้วผ่านแมนซิตี้อีกหนึ่งทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เพราะนั้นคืนนี้ก็คาดหวังนะครับเหล่าพลพรรคเรดแมชชีนก็คาดหวังว่าจะเอาชนะคู่อริตลอดกาลอย่างปีศาจแดงเพื่อทำคะแนนแซงแมนซิตี้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอย่างน้อยที่สุดก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังดีเพราะเป็นการพิสูจน์ว่าซิตี้จ่าฝูงจิตใจจะแกว่งขนาดไหนนะครับหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลมาในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเอายังไงดีครับ สกอร์ผมขึ้นหน้าปกอืมขึ้นหน้าปกไปให้แล้วเดี๋ยวขึ้นหน้าปกในช่อง YouTube ทางเพจไม่ได้ขึ้นให้ <laughs> สกอร์ผมฟันธงเอาแบบนี้นะครับผมให้ลิเวอร์พูลชนะ แมนยูสามประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็น่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นและก็คงจะไม่ง่าย ไม่ง่ายเหมือนนัดแรกที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมา ห้าศูนย์ ในยุคของโอเลกุนนาโซเชียนะครับอ่านี่ยุคนี้ราฟ รังนิกมีความสัมพันธ์อันดีกับเจนครอปนะครับเป็นชาวเยอรมนีเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ห่างๆก็ว่ากันได้นะครับอ่าสตรงสไตล์อะไรที่กูรูเขาว่ากันทั้งหลายแต่ผลงานเนี่ยมันต่างกันเพราะว่า เจ เค เนี่ยเน้นในเรื่องของการเป็นผู้จัดการทีมแต่ราฟ รังนิกเนี่ยเน้นในเรื่องของบริหารเน้นในเรื่องของการเป็นครูบาอาจารย์พอมาคุมทัพ ในช่วงที่แมนยูต้องการความ สำเร็จกลับสู่ความสำเร็จเรียกว่าตื่นจาก การหลับไหลของความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าผลงานออกมาไม่ค่อยดีแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้แม้ว่าแมนยูจะขาดผู้เล่นหลายคนอย่างที่ผมบอกเพราะนั้นสกอร์ฟันธงไปก่อนนะครับให้ลิเวอร์พูลสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งครับอ่ะทีนี้ขยับไปที่คืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสกันบ้างนะครับมีอีกหลายคู่เลยนะครับเริ่มกันที่เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาที อืม คู่นี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยู่อันดับสิบเจ็ดซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของการอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลนะครับ มีคะแนนนำหน้าเบิร์นลี่นะครับ ทีมอันดับสิบแปดซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะตกชั้นอยู่ สามแต้มนะครับแต่เอเวอร์ตันเนี่ยแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับมาเจอกับเลสเตอร์ เลสเตอร์มีแรงจูงใจอะไรไหมครับนัดล่าสุดก็ แพ้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกับนิวคาสเซิลไปแบบเจ็บปวดนะครับทั้งที่ยิงนำก่อนด้วยนะครับแต่ก็โดนนิวคาสเซิลยิงรัวแซงเพราะนั้น คู่นี้ดูแรงจูงใจแล้วยังมองว่าเอเวอร์ตันมีดีกว่าครับเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยน่าจะ จิตใจน่าจะไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึก ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกับโรม่าแล้วนะครับเพราะนั้นก็เชื่อว่าเอเวอร์ตันน่าจะมีแต้มในเกมนี้ครับแต่จะดีพอที่จะเสมอ เลสเตอร์ได้หรือเปล่าอันนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจก็ต้องดูที่กองหน้านะครับต้องดูที่กองหน้าของท็อฟฟี่อ่ะเป็นกำลังใจให้แฟรงค์แลมพาร์ดกับทีมท็อฟฟี่เมนหน่อยนะครับผมให้เอเวอร์ตัน น่าจะชนะ ไม่ใช่สเปอร์น่าจะชนะเลสเตอร์ได้ด้วยสกอร์เดียวกับที่เลสเตอร์แพ้นิวคาสเซิลครับสกอร์ยอดฮิตครับผมให้เอเวอร์ตันสอง เลสเตอร์หนึ่งครับอ่า ไปอีกหนึ่งคู่ครับคืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเช่นกันครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเชลซีทีมที่ เพิ่งจะเข้ารอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพไปเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็ จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับทีมร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหไม่พูดอะไร เอายังไงดีล่ะนะครับผลงาน สี่ห้า นัดหลังสุดเนี่ยตั้งแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลมานะครับแพ้ลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านู้นหลายนัดแล้ว ก็ อาร์เซนอลก็กลับมาชนะรู้สึกจะชนะได้นัดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ชนะเลยแล้วก็หนักไปทางแพ้ด้วยแล้วไม่ค่อยเสมอด้วยนะครับคือไม่ชนะก็แพ้ไปเลยสำหรับอาร์เซนอลอย่างเกมล่าสุดเนี่ย ก็แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเซาท์แฮมป์ตันไปแพ้เชลซีคาบ้านมา หกศูนย์ แต่พอมาเจออาร์เซนอลอาร์เซนอลมีโอกาสยิงเยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะมีโอกาสยิงเยอะ ครองบอลมากสร้างสรรค์โอกาสได้มากแต่จบไม่คม พอมันจบไม่คมเนี่ยโดนเซาสวนมาทีเดียวก็หายเลยรู้สึกจะเสียจากลูก set piece ด้วยเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ แม่ยังไงดีครับตอนนี้เชลซีก็ไม่มีภารกิจอะไรแล้วนะครับไปรอชิง เอฟ เอ คัพวันที่สิบสี่พฤษภาคมโน่นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองก็ตกไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็มาลุยในพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มที่เพื่อรักษา อันดับสามเอาไว้ให้ได้หรือทำคะแนนลดช่องว่างระหว่างอันดับสามกับ ทีมอันดับสองกับอันดับหนึ่งให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของตัวผู้เล่นไม่ให้เจ็บก่อนที่จะไปเจอกับลิเวอร์พูลในนัดชิง เอฟ เอ คัพนะครับก็ มองยากนะมองยากนะครับแม้ว่าเชลซีจะ ผลงานดีกว่าแต่อาร์เซนอลเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้และเกมนั้นเนี่ยมันเป็น ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะมองก็คือมองว่ามันเป็นเกมใหญ่เป็นเกมของสองทีมในกรุงลอนดอนที่น่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วนะครับทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยทั้งสองทีมรวมกันเนี่ย นะครับเพราะนั้นจิ้มไปที่สกอร์แบบรักพี่เสียดายน้องแล้วกันนะครับผมให้เชลซีหนึ่งอาร์เซนอลหนึ่งครับ วัดกันที่ความคมครับกองหน้าใครคมกว่า ก็อาจจะเบียดชนะได้แต่สกอร์ไม่ขาดแน่นะครับสกอร์ไม่น่าขาดแน่ยกเว้นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีโดนใบดงใบแดงไล่ออกอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เหลืออีกสองคู่ครับคืนวันพุธนะครับไปที่นิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซนะครับพาเลซเพิ่งจะแพ้เชลซีมาที่เวมบลีย์นะครับอดเข้าชิง เอฟ เอ คัพจะยกพลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เพิ่งจะเฉือนเอาชนะเลสเตอร์มาสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ็บใจหายใจคว่ำเลยนะครับแม่ เกมคู่นี้ยังไงดี พาเลซเองแม้ว่าจะผิดหวัง นะครับจากเกมที่แพ้เชลซีมาผมว่าก็ไม่น่าจะเสียศูนย์มากนะครับไม่น่าจะเสียศูนย์มากเพราะว่ามันแพ้ทีมใหญ่แล้วก็ทำเกือบจะได้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าประตูแรกที่เสียกับเชลซีเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับคือไปเล่นประมาทหน้ากรอบเขตโทษตัวเองและโดนแย่งบอลไปเป็นที่มาของประตูแรกที่โดนเชลซีขึ้นนำเพราะนั้นพาเลซก็น่าจะต้องมา พุ่งเป้านะครับมุ่งสมาธิกับพรีเมียร์ลีกในนัดที่เหลือของฤดูกาลเพื่อลุ้น จบอันดับเลขตัวเดียวให้ได้ซึ่งก็ยังมีลุ้นอันดับเก้าอยู่นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกนิวคาสเซิลไบรตันวิลล่าเลสเตอร์ เซาพวกนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมมองว่า น่าจะจบลงด้วยการแชร์แต้มนะครับสกอร์ที่ผมให้เนี่ยน่าจะจบลงที่นิวคาสเซิลหนึ่งคริสตัลพาเลซหนึ่งครับหรือถ้าจะต้องเลือกทีมชนะจริงๆ ก็อาจจะเลือกไปที่ นิวคาสเซิลก็ได้ครับนะนิวคาสเซิลช่วงนี้โมเมนตัมมาอะไรอะไรก็เริ่มจะมาส่วนพาเลซเนี่ยก็ยังต้องมาดูเรื่องของสภาพจิตใจแต่เพียงแต่ว่าผมมองว่ามันไม่น่าจะกระทบมากเพราะมันไปแพ้ทีมใหญ่อย่างเชลซีตกรอบไงนะครับอ่าแล้วก็รูปแบบการเล่นมันก็แค่เกมรุก สร้างสรรค์โอกาสไม่ได้ก็ต้องชมเกมรับของเชลซีด้วยเพราะนั้น แบ่งแต้มกันไปน่าจะโอเคส่วนสกอร์จะจบ หนึ่งหนึ่ง ตามที่ผมว่านี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ อีกหนึ่งคู่ครับคืนวันพุธคู่สุดท้ายเล่นตีสองนะครับคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงนะครับจะเปิดเอติฮัดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แม่ ไบรตันเนี่ยเอายังไงดีครับเป็นทีมที่ระยะหลังก็รู้สึกจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะไบรตันเนี่ยเดี๋ยวผมดูหน่อยว่า ห้านัดหลังสุดผลงานเป็นยังไงนะครับอยู่อันดับสิบนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับสามนัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็ถือว่าดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะสองนัดหลังชนะรวดมาที่สำคัญนัดที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะสเปอร์มาด้วยครับ อืมบุกไปชนะสเปอร์มาด้วยทั้งที่ ทั้งที่สเปอร์เนี่ยเคยชนะแมนซิตี้แล้วสเปอร์เนี่ยเป็นทีมเดียวที่ชนะแมนซิตี้เย่าเยือนในปีนี้ในในในพรีเมียร์ลีกปีนี้ นะครับแต่กลายเป็นว่าฟอร์มที่ดีๆมายิงคู่แข่งอิเละเทะๆมามาเจอไบรตันแพ้คาบ้านซะอย่างนั้นครับสำหรับไก่เดือยทองนะครับหวานเจี๊ยบเลยเพราะนั้น คืนวันพรุ่งนี้นะครับตีสองแมนซิตี้กับไบรตันนะครับถ้าแฟนลิเวอร์พูลจะ แช่งให้ซิตี้พลาดก็นี่เป็นหนึ่งหนึ่งในสองนัดที่ผมคิดว่าซิตี้จะพลาดนะครับนอกจากการไปเยือนเวสต์แฮมในช่วงนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลของซิตี้นะครับแต่ว่าสกอร์ที่ผมขึ้นให้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ทางช่อง YouTube เนี่ยก็ ฟันธงนะครับคิดว่าแมนซิตี้ น่าจะเล่นแบบ ไม่ไม่เร่งเกมอะไรมากคือค่อยๆนวดไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเป๊ปที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้านะครับตั้งเสียตั้งแต่เสียกุนอาเกโร่ไปเนี่ยก็จะเป็นพวก อ่าแล้วก็อาจจะมีการ rotation นะครับจากนักเตะที่ได้พักในเกมกับลิเวอร์พูลที่แพ้ไป เอฟ เอ คัพรอบรองก็น่าจะลงมาจัดหนักใส่ไบรตันเหมือนกันแต่เกมก็คงจะไปในลักษณะครอบครองบอลหาโอกาสค่อยๆนวดค่อยๆนวดไปแต่สกอร์ผมว่าด้วยไบรตันเองนะครับก็เป็นทีมที่ไม่ได้เสียประตูอะไรเละเทะมากมายนะครับก็เชื่อว่าซิตี้น่าจะอึดอัดหน่อยนะครับเพราะนั้นสกอร์ที่ผมให้เนี่ย ผมคิดว่าซิตี้น่าจะเบียดชนะลูกเดียวนะครับ สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมจิ้มไปที่ หนึ่งศูนย์ แล้วกัน นะครับผมจิ้มไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วกันนะครับ อ่ะถ้า นอกเหนือจากนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสของแฟนลิเวอร์พูลแล้วกันส่วนหงแดงก็แน่นอนครับก่อนที่จะไปแช่งแมนซิตี้คืนนี้ตัวเองต้องใช้คำว่าเอาตัวให้รอดก่อนนะจ๊ะเจอกับปีศาจแดงคู่อรินะครับอ่ะไปคู่สุดท้ายครับคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์นะครับตีสองสี่สิบห้าเบอร์ลี่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเบอร์ลี่นัดล่าสุดก็ทำเซอร์ไพรส์ครับบุกไปแบ่งแต้มกับเวสต์แฮมได้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ด้วยก็ถือว่า ดูแล้วคู่นี้อาจจะแบ่งแต้มมันอีกนะครับอาจจะแบ่งแต้มกันอีก ก็มองยากอ่ะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก่อนหน้านั้นไปคือฟอร์มดีๆมาอยู่แล้วจู่ๆไปแพ้เชลซีมา หกศูนย์ คาบ้านนะครับแล้วล่าสุดมาเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล ส่วนเบอร์ลี่ก่อนหน้านั้นก็อย่างที่เห็นนะครับปลดชอนไดไปแล้วก็ มันมีแต้มแล้วกับเกมกับเกมกับเวสต์แฮมนะครับวันนั้นผมรู้สึกจะฟันธงให้เวสต์แฮมเฉือนชนะด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็มองว่าน่าจะแบ่งแต้มกันอีกนะครับมีโอกาสจบ หนึ่งหนึ่ง ค่อนข้างสูงเลยให้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะจบสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกทีมชนะเนี่ยผมมองว่า ไม่แน่ครับเบอร์ลี่ตอนนี้คะแนนยังไม่ขาดลอยมากยังไม่ห่างจากเอเวอร์ตันมากแล้วก็เอเวอร์ตันเจอกับเลสเตอร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ เก็บสามแต้มได้เหมือนที่ผมคาดเดาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็มองว่า เบอร์ลี่นะครับน่าจะแบ่งแต้มกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ถ้าจะต้องเลือกทีมชนะจริงๆก็ขออนุญาตจิ้มไปที่เบอร์ลี่เจ้าบ้านนะครับอาจจะเบียดชนะลูกเดียวนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะนี่คือฟันธงใส่สกอร์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างกลางสัปดาห์หกคู่หกสนามนะครับไล่ไปตั้งแต่คืนนี้แดงเดือดไปถึงคู่สุดท้ายคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์นู่นเลยนะครับทั้งทีมหนีตายทั้งลุ้น top four รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีแล้วกันพบกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life นะครับคืนนี้ตีสองเจอกันช่วงพากย์เสียงแล้วก็นี่ครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟสนใจก็รีบติดต่อมาเลยนะจ๊ะมีทั้งการดูแลเป็นการเฉพาะนะครับดูแลตัวแทนอยากจะร่วมลงทุนอยากจะเอาไปทดลองใช้นะครับมีคำแนะนำดีจาก คนที่ดูแลผลิตภัณฑ์กายาสบู่กายาไวท์โซฟนะครับศูนย์ แปด ไม่ใช่สิ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ตีสองครับคืนนี้เจอกันสวัสดีครับผมจวดจวด อ้าว ไม่เห็นท่านผู้ชมสองท่านเอาสวัสดีด้วยนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเห็นตัวเลขนะครับ สวัสดีด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันทาง YouTube คืนนี้ครับผม